สวัสดีครับอยู่ผมนะครับกับ Name นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม T สาม นะ ลิ้นมั่วเลยเกม T สาม อันอย่างอื่นอ่านไม่ออกอ่านออกแค่ T สาม นะกดเริ่มเลย คือการไม่เพื่อทำการไม่การทำการเสียเวลาพูดมั่วเลย เฮ้ยเลือกตัวเลือกตัวละครเอาตัวไหนดี อืมเอานี่เลยจิต้า ขาแดนขาโหด มีตัวให้เลือกมากมายแต่กูไม่มีกูมีแค่นี้ รอไปกับสิวิ เราไปยาวๆโยโยโยเสียงเกมมันจะเบาไปนะ ผมปรับเสียงเกมเบา เออ เดี๋ยวจะมีเสียงอะไรมารบกวนก็ขอโทษด้วย อย่าทำคลิปครั้งแรก ในรอบเดือน ลงแต่คลิปแบบคลิปสั้นคลิปยาวแทบจะไม่ลงเลยสุด ไม้น้อง เริ่มดี ตัวย่องแยงย่องแยง เราต้องฆ่ายี่สิบตัวโอ้กดผิด ปุ๊บปุ๊บยิงยิง คิวหนึ่งเฮ้ย คือมีคนจะไปลอยหลังเรา ไปไหนแล้ว อืมลอยเออ ลอยเออเข้าหัวไปดีอืมอืม สุด ยิงไป เฮ้ย ไปไหนหมดวะ เพื่อนแม่งขึ้นไปแคมป์หมดเลย เฮ้ยด้านล่างอืมอืม มันยิงออโต้นะมันมียิงเองอยู่แต่ไม่ได้เปิดขี้เกียจ อืมอยู่นิ่งไปซะมึงอะ ยิงเข้าหัว อืม สามคิว double kill triple kill พูดเดียอะไรไม่รู้พูดมั่ว ไปครับจังหวะนี้ไม่ใครหยุดเราอยู่อืม รู้เล่นกับบอทปะ เฮ้ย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  ยิงตาข่ายเย็นมามุม ปังปัง อืมอืมหกคิว ไอ้เหี้ยมีก่อเกิดไม่ได้ก่อเกิดเลยมีโล่คุ้มกันโล่ป้องกัน เฮ้ยทำไมยิงไม่โดน ล็อกขาล็อกไม่โดน อืมอืมถอยก่อนจะตาย เราเลือดเพิ่มก่อน ไปไหนแล้ว ดักจุดเกิดเลยโอ้อู้อู้อู้ สุกุนะอืมผ่าเลยโอ้ผ่าไม่โดนนี่อ่ะ ตายเลยครับจังหวะนี้หุ้ย อีนี่สุดทอง แมงสุดทองนักขุดแร่เฮ้ย ดิง ปังปังปัง ปังปัง อืม เข้าหัว เข้าหัว เข้าหัวไปดี จะยิงตัวตอนมันตาย อีกห้าคิว แล้วก็ชนะสุด ลงมา ลงมาดี ลงมา อืม อีกสามครับ จังหวะนี้ เราต้องได้คิวแล้วไหม ดักเกิดเลย ดักเกิด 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 โดดยิง แบบฟรีไฟ อารีนาฟรีไฟ เบอร์สอง ดักเกิดเหมือนเดิม อืม ยิงใหญ่ ห่วงใหญ่ ต้องยิงใหญ่ อืม ชนะเลย สุดโอเคครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไม่ได้ลงคลิปหน้าก็ลงแค่นี้แหละ ไปละ เจอกันคลิปหน้า บาย